สวัสดีครับ วันนี้คนนนท์ในสุพรรณก็มาอยู่ที่นนทบุรีครับ วันนี้ก็มี เมนูเด็ดครับ น้องเขาเอา อึ่งมาฝากนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้มยำอึ่งนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับ ใบมะขาม ต้มนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์นะครับมีมะนาว ครับ ตอนนี้ก็ เตรียม อุปกรณ์นะครับ จะเอาหม้อ ก่อนนะครับ หม้อต้มเลยเดี๋ยวหม้อต้ม ของเด็ดทางอีสานนะครับ อาหารอีสานก็มีเป็นอึ่งนะครับ ต้มอึ่งอันนี้ใบมะขามอ่อน นะครับ เอามีพริกนะ นะครับ เดี๋ยวเรา จะมา ต้มนี่กระเทียม พริกป่นพริก ขั่วพริกเผานะครับ เกลือนะเกลือ นี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ ต้มแล้วนะครับ การต้ม ดูผลงานของเรานะครับ นะครับ ครับเดือดแล้วครับ นี่แหละครับตัวอึ่งนะครับ เดี๋ยวเรา เมนูยำเย็นครับผม เป็น น้องทาง มุกดาหาร เอามาฝากมา ให้ ทำต้มนะครับ เดือดแล้วครับ แล้วก็ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่ โอ้มีไข่ด้วยครับ ไข่เป่งเลยครับ ไข่เต็มท้องเลย นี่ก็ ผมคนเดียวครับที่กิน แม่บ้านไม่กินนะครับ ใส่ พริกหน่อยนึงนะครับ โรยพริกสักหน่อย ครับ มีไข่ด้วยครับไข่ อึ่งนะอึ่งเผาอ่ะ ครับโอ้โหมีไข่เป็นเนี่ย นี่เลย ใส่หน่อย ใบผักชีนะครับ รสเด็ดครับเปรี้ยวๆ โอ้โห รสชาติ ทำเลยครับ ต้มอึ่งนะครับ หลายตัวนะฮะให้มา น้องก็ให้มาเป็นโลเลยน้องเนี่ย ผมก็ต้มทีเดียวหมดเลยนะครับ เอาไว้นานก็เดี๋ยว จะเสียทั้งหมด มาครับมาครับ ต้มยำอึ่งครับ โอ้โห อากาศก็ ร้อนมากตอนนี้ครับครึ้มๆโอ้โหฝน มันฝนจะตกนี่ส้มโอผม มันย้อนแสงหน่อย งามมากส้มโอ อันนี้ก็เป็น รั้วหลังบ้านครับ ครับนี่หน้าบ้าน เดี๋ยวไปชมนะครับ เหมือนฝนจะตกนะ นี่ครับ อากาศอึมครึมครับ นี่ก็ ดูดน้ำขึ้นมา เอาข้าวหวานซะเลยครับ ปลูกข้าวซะเลยในบ่อ นะครับ นี่ก็ ประมาณ5 โมงกว่านะครับ5 โมงกว่า ท้องฟ้ามัวนะครับ เริ่ม ไม่รู้จะตกก็แบบมันนี่แหมมันร้อนเหลือเกิน ครับ วันนี้ก็คนนนท์ในสุพรรณก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม